สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันหวยออกพอดี นะครับเราปลูกที่ไรส่วนมากจะเจอแต่วันหวยออกเนาะ วันนี้เราก็จ้าง คุณยายเนาะวันนี้เอาสี่คน นะครับต้นกล้าก็ประมาณ เนื้อที่ก็ประมาณ เกือบ สองไร่กว่าๆเนาะ สองไร่เกือบสามไร่นะครับ ก็ต้นกล้าก็ประมาณ สามพัน ต้น นะครับ สามพัน ต้นวันนี้คุณยายก็ปลูกมาแต่เช้าแล้วนะครับว่ากะว่าวันนี้คุณยายก็จะให้เสร็จแต่วัน นะครับ ยายก็จะให้เสร็จแต่วัน ต้นกล้านะครับที่พอดีปลูกเลยนะครับก็จะ สังเกตดูง่ายๆเนาะ นะครับต้นกล้าเนาะ นี่ครับ ต้นกล้าเขาก็จะมีใบหนึ่ง นะครับใบที่หนึ่งแล้วก็ใบที่สองใกล้ขึ้นมาแล้วเนาะก็โตขึ้นมาแล้วเนาะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เวลาเราดูแลต้นกล้าเนาะเราก็ให้ ตั้งแต่ต้นงอกขึ้นมาอย่างนี้เนาะต้นเล็กอย่างนี้เราก็ให้พ่นยาเลยเนาะ ให้พ่นยาก็ยากำจัด เพี้ยทั่วไปเนาะกำจัดเพี้ยพวกเต่าแตงทั่วไปเนาะ นะครับดูแปลงที่เมื่อวานนะครับก็ เรามาขึ้นร่องยกร่องที่จะปลูกนี่เนาะ พอดีฝนก็ตกใส่เนาะ ฝนตกใส่พอดีเราก็รีบมาปลูกเลย เรายังไม่ได้ยังไม่ได้เดินสายน้ำหยดเลยเนาะเราปลูก ปลูกเสร็จเราเราถึงจะดึงสายน้ำหยดเราก็จะรดน้ำเนาะ ดูแต่ว่าแตงเหี่ยวไม่เหี่ยวนะครับ เห็นไหม ต้นกล้าของเราก็ได้สิบ ประมาณสิบวันสิบกว่าวันเนาะ มันสิบวันสิบเอ็ดวันหรืออะไรก็จำไม่ได้เนาะ ก็ประมาณสิบกว่าวันสิบเอ็ดวันสิบสองวันประมาณนั้นแหละ นะครับ ต้นกล้าก็ระบุกำหนดไม่ได้เนาะบางทีมันโตเร็ว บางทีก็โตช้าเนาะถ้ามันงามหน่อยมันก็ออกใบจริงเร็ว ถ้าไม่ค่อยงามมันก็จะออกใบจริงช้า ก็แล้วแต่เนาะบางวันก็เจ็ดแปดวันก็ปลูกได้แล้ว ตอนนี้ก็สิบกว่าวันพอดีบางทีก็สิบห้าวันถึงพอปลูกเนาะ ดูยายแกปลูก นะครับต้นกล้า เห็นไหมครับต้นกล้าเนี่ยมันมันก็จะมี หนึ่งใบจริงหนึ่งสองแล้วไอ้ตัวเล็กๆกำลังขึ้นมาสามถ้าเอาไว้อีกวันสองวันก็ขึ้นใบใบที่สามเนาะถ้าใบที่สามเวลาปลูกมันชอบเหี่ยวเนาะ มันจะไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูทางทางยายนู่นดีกว่านะ เก็บปลูก วันนี้แดดร้อนเป็นพิเศษ สงสัยฝนฟ้าจะตก ฝนไอ้สงสัยฟ้าอากาศนี่ตอนเย็นไม่แน่ฝนอาจจะตกเนาะ ไม่แน่นอน ตอนที่เราไม่ปลูกแตงโมเนาะตอนที่เราไม่ได้ปลูกแรงโอ้ยแรง พอเราปลูกปุ๊บฝนตกโอ้ยตกนะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่สองแล้ว รุ่นที่สองเนาะ นี่ รุ่นที่สองรุ่นแรกอยู่ทางนู้น ทางนู้นเห็นเขียวๆนู่นรุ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 ่นแรกอันนี้รุ่นที่สองเราปลูกติดติดกันเลย ห่างกันประมาณสิบวัน
หน้าเดิมเดิม
ก็หน้าเดิมๆเนาะ
หน้าเดิมเดิมยายนี่ยายกำลังเลย
<laughs>
ยาย หน้าเดิมเดิมลูกใจยายนะลูกเอ้ย
อืม
ลูกเท่าครุเท่ากระบุงนู่น
ครับ
ดกก็ดก
ดูยายแกปลูกเนาะ
อืม
ระยะห่างของต้นเราก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนเนาะประมาณนั้น
กดแน่นๆอย่างนี้เอออืมนี้ให้ต้นตรงๆ
ครับ ประมาณนั้นเนาะ ครับปลูกให้ต้นตรงๆอย่าแคะขึ้นมา
ลึกหน่อยอ้าว
กดลึกๆหน่อยนะครับเนาะแล้วก็แล้วก็กดดินนิดหนึ่ง
จ้ะ กดดิน
ครับเพื่อ
ต้นมันตรงค่ะ
ให้ดินไม่ให้มีลมเนาะ
ค่ะให้มีลม
ปลูกวันที่จะปลูกที่ไรมีแต่ฝนตกใส่ทุกที งวดที่แล้วก็ฝนตกใส่ มางวดนี้ก็ฝนตกใส่อีก
เอาฝนมาเอานี่มาอืม
อืม ปุ้งก็เยอะๆดูนะครับ
โอ้รักแต่ยายคนเดียวเนาะมาปลูกนี่
อืม มีกินพี่ใช้พ่อยายมาปลูก
อืม อืม จุ๊บ นี่
อืมนะ ยายก็จะกดปุ๊บอืมขอให้เย็นๆบ่ายๆฝนตกมาสักจวกหนึ่ง
จริงๆล็อกเลย
ไม่ต้องแรงเอาพอดีพอดี
ดี
ถ้าแรงเกินเดี๋ยว แฉะเกิน มันงวดที่แล้วเนาะฝนตกก็แรงแรงเลย
ตกแรง
นี่ตกตั้งแต่แปลงใหม่ก็ตกมาโดน สามรอบแล้ว ถึงนู่นตกมาหนักๆสามรอบแล้ว อันนี้เพิ่งเจออันนี้เพิ่งเจอ
นู่นไปถ่ายยายหลวยบ้าง
เมื่อวาน
รู้ไม่ต้องถ่ายยายหรอก ให้ยายหลวยเข้ากล้องได้
<laughs>
อายมั้ย ไอ้กล้อง
ดูการปลูกเนาะ ปลูกง่ายแล้วก็พยายามงัดงัดขึ้นเนาะแล้วก็จะให้มัน มันแตกเนาะ
ให้มันเตะ
เอออย่าให้มันแตกเพราะถ้าแตกปุ๊บปลูกไปปุ๊บก็จะเหี่ยวเนาะ
ขึ้น ให้มันอย่างนี้
เออให้เป็นอย่างนั้นเออ เห็นไหมยายปุ๊บปลูกเลย
อืม
แกมาปลูกทุกปีชำนาญแล้ว ตั้งแต่ผมปลูกแตงโมนี่พวกคุณยายๆมาทุกปีเลยประจำ ปลูกปีนี้ก็ปีปีละหลายหลายครั้งเนาะยายเนาะ
จ้ะ ครั้ง
อืมวันปีในรอบปีนี้ก็มาแล้วสองครั้งนี่ ปีนี้
สองครั้งนี้แล้ว
ตั้งแต่เดือนตุลามาเนาะนับแค่เดือนตุลามานี่ก็สองครั้งแล้ว ถ้านับตั้งแต่ ต้นปีก็สามสี่รอบแล้วมั้ง
สามสี่รอบแล้ว
อืม มาดูยายทางนี้บ้างเนาะ ยายคนนี้ปลูก
ยายทางนี้บ้าง
อืม
รู้ยายคนนี้
ดูครับยายปลูกนะครับ
เจ็ดสิบแล้ว
ยายก็อายุจะแปดสิบแปดสิบแล้วเก่งมากเลย
เก่งนักเก่งนัก
ปลูกไปด้วยอาบน้ำไปด้วย คนแก่เนาะ
มันร้อนเนาะ
คนแก่อย่างนี้แหละครับถ้าอากาศร้อนหน่อยก็มีน้ำตัวไหนก็โดดลงไปก่อน โดดขึ้นเสร็จแล้วก็มาปลูกต่อมาทำงานต่อ ยายสู้แดดไหวถึงจะแรงถึงจะร้อนแค่ไหนก็ไหวเนาะไม่เหมือนวัยรุ่น แต่วัยรุ่นทุกวันเนี่ยว่าแต่ร้อนอย่างนี้วิ่งเข้าร่มอย่างเร็ว ยังไงยังไงแกก็สู้
คนแก่สู้สู้แดด
สู้แดด มันแก่เนาะก็เปรียบเหมือนไก่แก่ <laughs> เวลาโลกก็มาจับนี่ก็กินยากอยู่ หาถ้าไก่แก่ๆเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยสบายถ้าไก่อ่อนๆหน่อยเรียบร้อย แค่นี้นะครับยังไงก็แล้วค่อยมา ดู
ค่อยค่อยค่อยมาดูตอนเก็บ
ตอนดูตอนเก็บดูตอนที่เราใส่ปุ๋ยอะไรเนาะ อันนี้ดูผลงานไปก่อนชมก่อนปลูกไปก่อน ช่วงนี้รายการมีแต่ปลูกเนาะอีกสิบวันสิบกว่าวันเนาะแล้วก็จะทำที่ไว้ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางทางทิศ ทิศเหนือ เราเตรียมที่ไว้แล้วนะครับตอนเมื่อกี้นามันแล้งเนาะข้าวเรา มีแต่หญ้าเนาะมันก็จะเอาไว้ก็ ขี้เกียจเกี่ยวเนาะกลัวเสียค่ารถเกี่ยวก็เลยต้อง เกี่ยวให้งัวกินแล้วก็ไถ เตรียมดินไว้รอปลูกแตงโมดีกว่าเนาะ ปีนี้มันแล้งไง ยังไงเราก็เพราะว่าหญ้ามัน ขึ้นเยอะเอาไว้ก็ เอาให้รถเกี่ยวแล้วเสียดายตังค์อีก ไม่ได้คุ้มค่ารถเกี่ยว อ่ะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไล่ไปถึงไหนเนี่ย